ดวงชาวราศีพิจิกพ้นวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ มีเฮรวยแรงตกใจในโชคชะตาของชาวราศีพิจิก โชคชะตาของชาวราศีพิจิกตกตำแหน่งอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้หมอซันนะถือเป็นค่าครูนะครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งอะไร อัศวินขี่ม้าถือดาบเขาเรียกว่าดวงนี้มีเฮรวยแรงก็พร้อมที่จะไฟ ถ้าท่านรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาแปลว่าอะไรครับ แปลว่าดวงชะตาของท่านเปิดแล้ว มีเงินมีทองไหลมาเทมาผสมเร็จแล้ว ถ้าคนไม่มีเงินเข้าอ่ะ หน้ามันเป็นไงครับ หน้ามันซีดเซียวนะ มันเศร้านะ แต่ว่าดวงชะตาเปิดอ่ะ มันจะเกิดความแช่มชื่น จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถือว่าพ้นวันที่ สามสิบ ไป ถือว่าดีมากในโชคชะตา ดวงชะตานี้สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านนอนไม่หลับ จะเริ่มคลี่คลาย โยนมันทิ้งลงแม่น้ำไป ครับ โยนสิ่งไม่ดีออกไป ครับผมด้วยจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาชาวราศีพิจิกใช่ธรรมดาซะที่ไหน เพราะฉะนั้นทำจิตใจที่อ่อนโยน ใครจะดูถูกเหยียดหยามจะกลับรถทำโก้หรืออะไรก็แล้วแต่จะอวดท่านจะเหยียบท่านให้จมดิน อย่าไปสนใจ เพราะว่าสิ่งต่างๆมันวัดกันที่ไหนครับ มันวัดกันที่ใจ เขาไม่ได้วัดกันที่เงิน ครับผม ถ้าวัดกันที่เงินจิตใจตกต่ำย่ำแย่แล้วมีฤทธิ์แรงพยาบาท คนอย่างนี้วัดกันที่เงินวัดดีที่ไหนเทวดาเขาไม่วัดอย่างนั้น เพราะเทวดาเขาวัดกันที่ใจ จิตใจคนนี้โอบอ้อมอารีนะ มีจิตใจโอบอ้อมอารี ชาวราศีพิจิกถึงแม้จะดูสุขุมลุ่มลึก เปรียบเสมือนอะไรครับ แมงป่อง ครับผม ก้ามของท่านหนีบจับศัตรู ครับผม บางครั้งก็วาจาเชื่อเฉือน มันเจ็บปวด เพราะฉะนั้นด้านหลังท่านก็พร้อมที่จะไฟ มันดูสุขุมลุ่มลึกเหมาะสมกับการเจรจาต่อรองราศีนี้ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านต้องระวังเป็นพิเศษ อาจจะพูดพูดจาพลาดพลั้งบังคับให้ใครนะครับผม โดยที่ไม่มีเจตนา เพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับ ชาวราศีพิจิกในดวงชะตานี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่พ้นวันที่ สามสิบ ไปดวงชะตามันตกตำแหน่งที่ดีแล้ว คำพูดอะไรมันก็ดีไปหมด พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีใครแต่บางคนเข้ามาเจรจาพาทีที่ดีขึ้น แต่ใครบางคนมันไม่ดี มันก็จะไม่ดีต่อไป ท่านจะไปเปลี่ยนชีวิตเขาได้ไหม ก็เขาไม่ชอบอ่ะ เขาก็ไม่ชอบแบบนี้อ่ะ เขาก็ชอบรถ เฟอร์รารี่ ลัมโบกินี่ ให้ทำยังไง เรามันไม่มีใช่ไหม เราไม่มีมันก็ไม่ไม่ชอบ ให้ทำยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจนะครับ ในโชคชะตาของคุณ เราสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือเขาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเราวัดกันที่ใจ ครับผม อย่าไปหลงมัวเมานะครับผม เพราะฉะนั้นวัดกันที่ใจด้วยจิตใจที่เป็นธรรมะธรรมโม มีเมตตากรุณามุทิตาเบกขาครับผมไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง ท่านอยากได้กิเลสแห่งความทุกข์ก็เอาไปครับผมไม่มีใครสนใจ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ให้ท่านอยู่กับตัวเองครับ ครับ เรามีข้าวกินเท่านี้ก็มีความสุขนะ ไม่ต้องไปสนใจนะนะผมเราออกไปตลาดนี่โอ้ยของขายเต็มไปหมดตื่นเต้น นะผมมีความสุขนะเราไม่เห็นจะต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้มีความทุกข์ค่าจับจ่ายเยอะแยะมากมายนะผมโชคชะตามีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้จะได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ประดิษฐ์ประดอยได้ริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านถ้าผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาให้ท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองเอาดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเพราะฉะนั้นดวงนี้จะประสบความสำเร็จ นะผมมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ต้องเข้าใจอยู่ให้เป็นในโลกนี้ นะผมมันจะปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็ปล่อยวางเฉยนะผมใครจะคิด คิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าคิดถูกคิดผิดไปบังคับจิตใจเขาไม่ได้เพราะว่าดวงชะตานี้กำลังจะเจอโดนบีบบังคับนั่นเอง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าโดนบีบบังคับด้วยภาวะจิตใจคนอื่นแต่เราจะไปยึดติดกับภาวะจิตใจของคนอื่นไม่ได้ ครับผมภาวะจิตใจของคนอื่นมีเยอะแยะมากมายท่านจะไปวัดใครคนในโลกนี้เป็นล้านคน เป็นแสนล้านจักรวาล ครับผมท่านจะไปวัดกับใครเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปสนใจท่านวัดที่ตัวเองก็พอแล้ว เรามีครบถ้วนแล้วหรือยังพรหมวิหารสี่ นะผมเมตตานะผมไม่คิดทำร้ายใครการกรุณาให้ไปเลย นะผมมุทิตานะผมไม่อิจฉาเขาปีนต้นไม้เราก็เดินเอาก็ได้ขี่จักรยานก็ได้นะ นะผมขี่จักรยานกินข้างถนนก็ได้นะ เราก็มีความสุขดีนะนะผมแล้วอุเบกขาปล่อยวางจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดไปจะพูดอะไรก็เชิญนะผมเพราะฉะนั้นเราอยู่กับคุณงามความดีนั่นเองรับจิตใจของท่านมันตกตำแหน่งที่ดีแต่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเราเทวดาช่วยปัดเป่าเรื่องราวต่างๆช่วยแก้ไขช่วยปรับปรุงในโชคชะตานะผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางก็คือความยากจนจะได้ออกไป นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายก็เพราะว่าบุญของท่านมันมาแบบไม่ตรงอ่ะมันอ้อมมาชิงไหวชิงพริบมาท่านก็ต้องรับบ้างเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนผันบ้างพลิกซ้ายพลิกขวาบ้างอย่าไปสนใจความคิดคนอื่นมากเกินไปบางทีเข้าใจถูกเข้าใจผิดเข้าใจผิดเข้าใจถูกงงไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาพยายามยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใคร นะผมพยายามยืนหยัดเราเราต้องเอาให้อยู่ให้รอดนะผมถ้าไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วเราจะอยู่ยังไง นะผมเราก็ต้องอยู่ให้รอดนะผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดทำตามแบบแผนตุลาการดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้ให้ระแวดระวังการทะเลาะวิวาทเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่ง The World ต้องผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆก่อนดวงทุกขลาภนั่นเอง นะผมผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆก่อนดวงทุกขลาภนั่นเองเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสามถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันสมนัตติดกับดักมนต์เสน่ห์ตกตำแหน่งนมูล มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมท่านจงรับสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงให้ท่านอดทนอดกลั้นนับจะมีรายได้พิเศษบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมด้วยห้าวหาญด้วยจิตใจที่ฮึกเหิมครับแต่ยังไงก็แล้วแต่จะฮึกเหิมหรือห้าวหาญยังไงก็แล้วแต่มันก็เป็นไปตามดวงชะตาเปลี่ยนไม่ได้หรอก เอาใครเปลี่ยนดวงได้ช่วยบอกหน่อย ผมก็เกิดมาเนี่ยนะผมมีพ่อแบบนี้มีแม่แบบนี้ผมเปลี่ยนไม่ได้นะผมนะผมมีเทพเทวดาแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่ฉันจะทำได้คือตั้งมั่นเป็นคนดีเท่านั้นเองเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีเพราะฉะนั้นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรด้วยบุญกุศลวาสนานะผมเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจนะผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านต่อสู้แล้วท่านชนะก็สู้ครับ ถ้าท่านต่อสู้แล้วแพ้ก็อย่าสู้นั่งอยู่เฉยๆดีกว่าเราสุขสบายดี ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันนะสวัสดีครับ